เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนราธิวาสเอาเครื่องจักรกลพร้อมบุคลากรไปสร้างสะพานแบรี่เพื่อที่จะเชื่อมต่อถนนในพื้นที่ตำบลสุขิรินอำเภอสุขิรินซึ่งถูกกระแสน้ำป่าทำลายจนเสียหายซึ่งก็ทำให้ประชาชนในสามอำเภอก็คือจะแนะสุขิรินและศรีสาครไม่สามารถไปมาหาสู่กันได้ค่ะการประกอบสะพานก็ต้องใช้เวลานานกว่าสิบชั่วโมงนะคะเพิ่งจะแล้วเสร็จกันเมื่อช่วงกลางคืนที่ผ่านมาตอนนี้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาหาสู่กันได้แล้ว ขณะที่กำลังทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดก็นำเครื่องจักรเข้าไปปรับเส้นทางถนนเส้นทางเข้าหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสิบสองพร้อมติดตั้งสะพานบริเวณบ้านลีลานนท์สองที่ถูกน้ำป่าตัดขาดเพื่อให้ประชาชนสัญจรได้ตามปกติ ทั้งนี้ถนนบริเวณริมเทือกเขาหลายจุดของนราธิวาสถูกน้ำป่าทำลายเสียหายเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมสร้างเพื่อให้ประชาชนใช้ในการสัญจรบรรเทาความเดือดร้อน ตอนนี้ในพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังในที่ราบลุ่มที่ตำบลนานาคอำเภอตากใบและตำบลบูโนมูโนะอำเภอสุไหงโกลกส่วนภาพรวมคลี่คลายแล้วเกือบทั้งหมดนะคะแต่ก็ทำให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งผู้ประสบภัยหลายพื้นที่ก็รอการช่วยเหลือฟื้นฟูกันอยู่ ที่นราขออภัยค่ะที่ยะลาค่ะสภาพบ้านเรือนหลายหลังในพื้นที่ตำบลอาซ่องและตำบลท่าธงอำเภอรามัน พังทลายลงมาค่ะหลังจากที่ถูกน้ำท่วมหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังน้ำลดก็หลังน้ำลดก็พบซากปรักหักพังอยู่เต็มชุมชนเช่นเดียวกับดินโคลนที่พัดพามากับน้ำแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ผู้ประสบภัยยังใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากเพราะว่าขาดแคลนสิ่งสาธารณูปโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำสะอาดสำหรับการทำความสะอาดบ้านเรือนระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่ยังไม่สามารถจ่ายกระแสไฟได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังกังวลเรื่องไฟฟ้ารั่ว ทั้งนี้หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนก็ทำอาหารสำเร็จเข้าไปแจกจ่ายช่วยเหลือนะคะแต่ตอนนี้ผู้ประสบภัยบอกว่าอยากจะได้ช่วยเหลือเร่งด่วนก็คือเสื้อผ้า ยารักษาโรคของใช้ของเด็กเนื่องจากว่าไปกับกระแสน้ำเกือบทั้งหมดค่ะ
ต้องต้องการมากณตอนนี้ต้องการมากๆเลยคือเสื้อผ้าอ่าเพราะว่าเสื้อในก็มี <laughs> จะใส่ค่ะ รองเท้าต้องการด้วยค่ะรองเท้า
นะ
อ่าสบู่ถ้าอะไรก็จะเอาด้วย
แล้วก็ แล้วก็ยา
ยาพวกยานี่จะเอาหมดเลย
ลดไข้ยาแก้ไข้เด็ก
ยาแก้ไข้เด็กอ่าต้องการหมดเลยค่ะ
โอเคครับ
พูดไม่ออกเลยพี่
อืม
ร้องร้องหมดน้ำตา
แล้วตรงนี้น้ำลดนี้ตั้งแต่วันไหน
น้ำ น้ำลดเลยน้ำน้ำกินก็น้ำอาบไม่ได้อาบสามวันแล้วค่ะ
อืม
น้ำไม่มีไฟก็ไม่มา
ไฟยังไม่มา
<laughs> ถ้าดูภาพรวมน้ำท่วมที่ยะลาตอนนี้ระดับน้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเกือบทุกพื้นที่นะคะ จะเหลือก็คือที่ราบลุ่มริมแม่น้ำบางแห่งที่น้ำยังท่วมขังอยู่ แต่คาดว่าระดับน้ำจะลดลงสู่ภาวะปกติใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม แต่ความเสียหายจากภาวะน้ำท่วมรุนแรงในรอบ ห้าสิบ ปีก็กินบริเวณกว้างทีเดียวค่ะ ผู้ประสบภัยในพื้นที่ห่างไกลยังรอรับความช่วยเหลือทั้งอาหารน้ำดื่มและยารักษาโรคค่ะ